ปีวชนะคะ หกสิบสี่ ปีวช ก็ในช่วงประมาณเดือนตุลาของทุกปี วช เราก็จะจัดกิจกรรมเพื่อที่จะ นำในเรื่องราวที่มีความสำคัญกับผลสำเร็จนะคะ หรือเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์ หรือเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจ หรือเป็นเรื่องที่อยากจะสื่อสารเพื่อพัฒนาเนี่ยมาในช่วงเวลาดังกล่าว หกสิบสี่ ปีนะคะ สร้างองค์ความรู้เชิดชูเกียรตินักวิจัย พัฒนาไทยด้วยวิจัยนวัตกรรม อันนี้เป็นความขวัญที่ใช้ในปี หกสิบสี่ ปีวช จริงๆในเรื่องราวเด่นๆ ถ้าหากว่าจะได้คุยถึงในช่วงปีที่ผ่านมา ก็งานวชมีเยอะเรื่องมากนะคะ ในทีมงานที่เราได้ร่วมแรงร่วมใจกันกันอย่างเต็มเต็มที่นะคะ ในส่วนของทางผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเอง เดินหน้าการทำงานได้เนี่ย ก็เนื่องด้วยการสนับสนุนจากทั้งในระดับนโยบายนะคะ จากทางท่านรัฐมนตรี จากท่านปลัดนะคะ จากทางทีมงานที่อยู่ในแวดวงการทำงานร่วมกัน จนมาถึงทีมงานที่มีความเข้มแข็งนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็ปรากฏออกมาเป็นงานที่ฉายภาพให้เห็นในเรื่องของการสร้างโอกาส การสร้างการแรงจูงใจ การสร้างโอกาสใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นกับแวดวงการวิจัยแล้วก็นวัตกรรม เรื่องของรางวัลการวิจัยแห่งชาติ ก็จริงๆเป็นรางวัลเกียรติยศที่สร้างสร้างความภาคภูมิใจให้กับนักวิจัยนักประดิษฐ์มาต่อเนื่องนะคะ หลายสิบปีนะคะ เมื่อก่อนเราใช้คำว่ารางวัลสภาวิจัยแห่งชาติ ตอนนี้เราใช้ว่ารางวัลการวิจัยแห่งชาติ ในปีล่าสุดก็เช่นเดียวกันนะคะ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุดจากกรมสมเด็จนะคะ จากพระกนิษฐาธิราชนะคะ ในการที่จะมาพระราชทานรางวัล ตอนนี้รางวัลการวิจัยแห่งชาติต่อเนื่องอย่างน้อย สอง ปี และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเป็นอีกเช่นเดียวกันที่รับพระมหากรุณาธิคุณ เป็นอีกผลงานหนึ่งนะคะ ที่ทางวชเนี่ยมีความภาคภูมิใจร่วมกับท่านนักวิจัยและก็นักประดิษฐ์ในการเชิดชูเกียรตินักประดิษฐ์แล้วก็นักวิจัยไทย ทั้งในส่วนของนักวิจัยดีเด่น ทั้งในส่วนของรางวัลผลงานวิจัย รางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้น รางวัลสิ่งประดิษฐ์ และรางวัลวิทยานิพนธ์ ในรอบปีนะคะ ในรอบปี ในปีที่ผ่านมาที่จริงก็คือปีนี้ มีนักประดิษฐ์นักวิจัยได้รับการเชิดชูเกียรตินะคะ ร้อยกว่าท่าน ถือว่าเป็นอีกผลงานที่เป็นความภาคภูมิใจร่วมกันนะคะ ของทางวช ร่วมกับท่านนักประดิษฐ์และนักวิจัย และที่สำคัญนักประดิษฐ์นักวิจัยที่รับพระราชทานรางวัลทุกท่าน ล้วนมีผลงานที่มีความโดดเด่น มีผลงานที่มีความสำคัญ มีผลงานที่สามารถสร้างสรรค์ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับประเทศได้เป็นจำนวนมากนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น Masterworks อีกอันหนึ่งที่มีความโดดเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ใน